ครับและนี่ก็คือ นะครับ มีการ ต่อข้างนะครับ จะเป็นเรื่องของการสาบนะครับเบื้องต้นนะครับก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือตัว C ก็คือการสาดรอบอาคาร นะครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นบันไดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวรอเจ้าภาพ ป้ายไม้หิน ป้ายหินอ่อนทุกทีครับป้ายหินอ่อนนะครับสำหรับ FC ครูอาจารย์ท่านใดนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับคำว่าสมเด็จทวดโตพรหมรังสีนะครับติดต่อได้เลยนะครับนี่ป้ายนี้นะครับ ก็คาดว่าในละหลายหมื่นอยู่นะครับเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวนะ และนี่ก็คือผลงานนะครับ ที่เราได้ บิวอินนะครับ เพื่อที่จะใช้อาคารนี้นะครับเป็นที่ รองรับนะครับสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับได้มาพักผ่อนที่นี่นะครับนี่ต่อฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเก็บสีนะครับรอยเชื่อมแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องเทพื้นทั้งหมดนะครับเทพื้นทั้งหมด นะครับนี่ก็ นี่เสร็จไปแล้วนะครับนี่เสร็จไปแล้ว นะครับแล้วก็มีการตียึดสเตย์ให้ด้านในเพื่อแขวนฝ้านะครับนี่นะครับ ภายในนะครับอันนี้ก็ปรับพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอกระเบื้องเข้ามาก็ดำเนินการได้เลยนะครับทั้งหมด300กล่องนะครับ ไม่รวมข้างนะครับไม่รวมข้างนี้ นะครับนี่ครับ เงินพอผมได้มานะครับผมก็จะเอามาดำเนินการในการ บริหารที่นี่นะครับทั้งหมดนะครับเบื้องต้นนะครับเราใช้งบประมาณเนี่ยประมาณหลักแสนนะครับนี่ก็คือห้องน้ำนะครับที่นะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เพียงแค่เดินระบบน้ำแล้วก็ ปูกระเบื้องก็จบแล้วนะครับก็ที่เหลือก็เป็นการเก็บสีนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศเลยนะครับ ด้านนี้ก็เดี๋ยวยึด ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับด้านบนนั้นก็เริ่ม บริหารเรื่องการปูนแล้วนะครับนี่นะครับ รอบอาคารแล้วนะครับ รอบอาคารแล้วนะครับ เราบอกแล้วว่า ทำจริงนะครับทำจริงนะครับรอบข้าง ครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะครับนี่ครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพื้นที่ ครับนี่ครับ ขึ้นด้านบนเลยนะครับนี่11ขั้น นะครับคือใครที่จะมากราบไหว้หลวงปู่เนี่ย คุณต้อง วอร์มมาเรียบร้อยครับ22ขั้นนะครับ และนี่ก็คือบนนะครับ ดาดฟ้านะครับ นี่ครับ ก็จะสูงนิดนึงนะครับเดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องติดสแตนเลสกับกระจกครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ชิวๆเลยนะครับ นี่ครับ